สวัสดีสำหรับคิวนี้อาจารย์จะมาแนะนำโอนทางการสร้างรายได้จากอาสาสมัสำหรับนายหน้ามือใหม่จใจเห็บอะไรแอบสำหรับการเป็นนายหน้ามือใหม่เนี่ยมันเป็นเสี่ยงที่ท้าทายอะไรสำหรับสายอา,าอสาสมัรทม่ทราบการที่จะปิดงานได้โดยจะขายสินค้าตัวื่นใดถือว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่หน่อยาเป็นนายหน้าเหนือซีบแล้วเป็นรุ่นเก่าแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาขายหนึ่งกายธรรมดาจะขายสิบ ตอนขึ้นไปอาจจะเป็นเรื่องง่ายหรือขายดีเป็นตอนอ่ใหญ่ก่อนก็จะเป็นเดิมที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาถึงจะขายได้หลายน้นอยยังไงก็แล้วแต่นั่นก็คือมันเรื่องจากการขายดนตอนแรกหรือขายทรัพทแรกไท่ไดสสำหรับนายหน้าหรืออะไรครับที่เกิดจากอสังหาริมันมีหลายอย่างหนึ่งเขาจะขายดินก็ได้สองเราจะเลือกขายเดือนก็ได้อันนี้มีสองซ่องทางในการที่เราจะขายได้ อสาสังีติมัสัแลลซ่องทางที่สามเขาอาจจะเป็นเรื่องการปล่อยให้เศร้าอาจจะหาเงินที่กระเจ้าให้เศร้าเนาะให้เศร้าแลวเขาไปหาลูกค้ามาเศร้สาสมมติปีนี้มี12เดือนตเัเดือนที่แปดพันบาทสุมวมาก12เดือนเนขอเดือนหนึ่งถ้าหาลูกค้ามาเศร้าในปีนี้อันนี้ก็ได้เงินจากการที่ปายหน้านาเป็นป้นานาเรียกว่าหาผู้เศร้าหาผู้เศร้าเทนเจ้าของเศร้าอันนี้ก็จะได้เงินเหมือนกันเรื่องว่า วิธีการส่งคันหรือซรามไหมครับจากอสังหาเนาะสำหรับคนที่ขายรัพย<อ>หรือขายดินหรือขายอาสังหาที่เป็นบ้านอ,อันนี้คือเราก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเ<อ>กี่ยวกับบ้านหรือเฉพาะตรงนี้<อ>มีข้อทำเหลเคมีข้อที่ตามของบ้านมุประเมินราคาบ้านมุ้ราคา,าที่เขตท้องทิ่น เขาจึงจะมีรายห้ามซึ่งรายรับเกิดจากม้านี่ค่อนข้างมีกำไรสูงค่อนข้างไมสูงจากการที่บินายหน้าคือค่าคอมมิชชั่นที่เกิดจากปจจุบันนี้ที่เขาเจ้ากำหนดกันคือ3%ค่าคมเดินมา3%เรีต่ว่าอาสังหายุคใหม่ที่ทำโครงการของอาจารย์ให้ก็คือจะได้ให้ขั้นต่ำ5% 3% 5%หรือบางโครงการอาจจะได้หลายหรือนไต่ขึ้นกับบางโครงการแตกต่างกัน สำหรับคนที่ขายบ้านเป็นอาซีพหรืออาสังหาที่ยึดทางบ้านจะต้องได้เข้าใจรลยละเอียดเกี่ยวกับทำเลเรื่องของบ้านเรื่องของ,องจุย้ยเรื่องของการตกแต่งเรื่องของสีสันต่างๆแต่ถ้ามีเจ้าของทรัพย์ที่จะขายทรัพย์ให้เราให้เราไปขายให้แต่บ้านเป็นสภาพบ้านเก่าเราก็ต้องได้พัฒนาบ้านเนาะหรือตอนน้องให้แนำะำเจ้าของทรัพย์ให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือตอกปูจุดใดที่มันควรตอบปูเพื่อให้มันขายได้หรือต่อเติม อันน้วเกา,ก,า,า,าก็ต้องมั่วบ้านไม่ขิดระเบียบนั้นมีการเก็บเชื่อว่าราคามันเท่าไหร่มันพอจะสร้างกำไรได้บ่อทักตัวนี้หรือบ่อสาามาร์สร้างกำไรได้ก็ต้องก้มมือให้เลยขี้อ่ะไม่ขิดนะซึ่งไร่ห้าวที่เกิดจากบ้านค่อนข้างจะเป็นอย่างที่ค่อนข้างง่าย เรียกว่าการที่จะหาลูกค้าี่ยมันมีสองแบบคือลูกค้าเงนส่วนเงินพ่อนถ้าเจ้าของสร้างไมขายเงินผ่อนก็เป็นทางเลือกสำรองเตะให้ลูกค้าเจ้าของสร้างไมขายเงินสนมันก็เป็นเรื่องยากท้ายทรัพย์ที่จะขายได้สามารถสร้างกำไรได้จากบ้านก็คือว่าอย่าเรียกทรัพย์ที่มันมีมูลค่าสูงเกินไปเรียกว่าเรียกทรัพย์ที่มันเป็นเงินได้ราคาว่าสูงเกินไปสมเหตุสมผลทำเรีงามและก็ของจุ้ยได้ และก็เป็นทรัพย์ที่เรียกว่าสามารถมูลณพัฒนาได้และก็เป็นแบบที่ตลาดต้องก,การซึ่งเป็นในหน้ารุ่นใหม่มือใหม่หอมอย่าไปเรียกทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงเกิดขอขีดการที่เป็นในหน้านี้ถือว่าดีหลายดีหลายเ,เป็นอาชซีพหนึ่งที่ค่อนข้างหาเหงินง่ายเรื่อว่าอาจจะเป็นอาชซีพที่จับเสียบมือ,อเป่าในเขาวงกตว่าแม่แต่ว่าสำหรับอาจาร,รย์เลยว่าแม่จับเสียงมือเป่า เขาต้องหู้ระดับพอสมควรและเข้าใจพอสมควรจึงสามารถจะกลายเป็นดินได้เพแม่มาเลยปึ๊บป๊บลูกทุกปุ๊บปั๊บขายดินได้ขายเงินได้และมีกำไรมีคนซื้อให้หาผู้ซื้อได้คนที่จะซื้อกับเขาเขาต้องิืงว่าเ้ามีความเชี่ยวชาญบอกเขาเป็น,นหน้ายน่านหน้าเป็ปในหน้าเที่วยวถ้ามีเงินซื้อบอกคิดเอกสารเป็นทุกอย่างเป็นบ,ซซบอกและก็พาเขาเบิดทรัพย์ที่มันงามได้บอกผูแนะนำปัญหาไปแก้ไขว่าหายเขาได้บอก ซึ่งไว้์ฮับที่มาจากตัวบ้านนี้ค่อนข้างเป็นไล้์ฮับที่คดทอนดิและก็หาได้ง่ายอันคือการที่จะสร้างไร้์ฮับจากบ้านที่ขายบ้านและก็ดินเพรอะเมืองจะเป็นบ้านมือสองเราก็ต้องดูมั่นในการหาทรัพย์ในการที่ลงพื้นที่ในการซอมหาทรัพย์สินที่มันจะขายได้แต่ละบอเราต้องดูมั่นนะนี่ในการที่จะสอบหาในการที่จะปล่อยว้าบ ว่าแมงยูยูทรับจะมาหาหาทรับที่มันหน้าตาที่จะขายได้แล้วสามารถที่จะเป็นหนึ่งได้มันก็ต้องให้หาอาจจะหาผ่านในหน้าหรือหาผ่านบุคคลหรือการลงหาอหรือก็จะหาผ่านเพจหรือผ่านเฟซบุ๊กต่างๆกันแล้วแต่อันนี้เป็นวิธีแต่ลงเต่งต่างนซึ่งวิธีหาต่างๆเราจะต้องลงในเรื่องแบบนี้แต่ถ้าคนที่จะมุ่งหาซับมุ่งประเมินซับหนึ่มันยากเราทีจะขายได้เราต้องเข้าใจความประมาณและสมควรก็ต้องพูดเล็กพูดจริงเกี่ยวกับยิง 干嘛？<跳>